สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้ ไม่ใช่ใช้ดิ เปลี่ยน Android เป็น iOS นะครับ ก็ ขอแบบรีบๆแล้วกัน ยังไงใครไม่เข้าใจก็บอกมา ก็คือมันต้องใช้เวลานะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ต้องทำเวลาไม่ใช่ใช้เวลา ก็คือมีเดี๋ยวลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะ อันดับแรก ให้เราโหลดตัว launcher นี้มาใช่ไหม โหลดมาแล้วก็ มันจะเข้าให้ มันก็ขึ้นอะไรมาไม่รู้อะ แล้วมันจะมีคำว่า skip อยู่ข้าง บนขวา บนขวา ก็กด skip ไป แนะนำให้โหลดทุกอย่างมาก่อนเลย ที่อยู่ในลิงก์ที่ให้ อันนี้ไปก่อน สอนแบบรวดเร็วนะ ก็ Search Setting ให้เปลี่ยนเป็น อย่างนี้ อย่างนี้ไปเลย ตามนี้นะ ก็ได้ ก็ ไอคอนไลน์ ให้ปรับตามนี้ ถ่ายรูปหน้าจอเก็บไปเลย สำหรับตัว launcher ก็ผ่านไป เสร็จแล้วตัว ตัวนี้สำคัญ ตัว เดี๋ยว อันนี้เป็นสูตร ตัว คือตัวนี้ กดเข้าไป ก็จะพบกันหน้านี้ก็ติ๊กถูกไปให้หมดเลย อะไรที่ไม่ได้ติ๊กอยู่ ติ๊กถูกไปให้หมด ปรับ ปรับ ตับตามนี้มันจะสวย แล้วก็เข้ามานี้ นี่ อันนี้เป็นตัวไล่สีสำหรับตัวสเตตัส ข้างบนมันจะเป็นสีขาวอยู่ ก็ไล่สีตามนี้เลย โอ้ ตอนนี้ปะ ตามนี้ ก็เป็นตัวไล่สีของอะไรก็บอกมา นี่สำหรับ Facebook ของผมปรับไว้ประมาณนี้ มันก็จะเป็นสีเดียวกับทีมของ Facebook ก็ตัวต่อไปตัวล็อกหน้าจอ อันนี้ก็ไปทำความเดียว ร้านนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ ต้องทำเวลาจริงๆตัว Facebook ก่อนเลย ช้าว่ะ เร็วดิวะ อันนี้เน็ตไม่ได้ช้านะ แม่งช้าเอง อันนี้ก็คือเตรียมโพสเฉยๆก็ไม่เป็นไร กดออกไป ใช่ลบเลย ใช่ลบเลย ก็ ดูนี่สังเกตแถบข้างบน มันก็จะเป็นสีเดียวกับ ตัวทีมของ Facebook เลยนะครับ ก็ ไม่เข้าใจอะไรให้ถาม เดี๋ยวจะทิ้ง ID Line ไว้ใต้คลิป ชื่อเฟซด้วยก็แล้วกัน ไม่ส่งเป็นลิงก์ ก็ ยังไงใครชอบกดไลค์กันด้วยนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่ได้ซับก็ซับด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ